เป็นสัญลักษณ์ไวโอลินนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ที่เมือง Mittenwald นะคะ วันนี้อากาศดีๆนะคะ มีแดดออกนะคะ พี่ก็เลยพาเดินพาออกมาเที่ยวต่างต่างเมืองนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็คืออากาศดีมากๆเลยนะคะ มีแดดออกนะคะ แล้วก็หิมะก็ ละลายหมดแล้วนะคะ ละลายใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือมีบางพื้นที่ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีฝนตกนะคะ หิมะก็ได้ละลายไปเกือบหมดแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีๆก็เลยพามาเดินเที่ยวนะคะ เมือง Mittenwald นี้นะคะ ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ติดชายแดนนะคะ อยู่ตะเข็บชายแดนเลย ระหว่างออสเตรียกับเยอรมันนะคะ คือถ้าข้ามไป แป๊บหนึ่งก็ถึงอินสบรุกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาเดินเที่ยวรอบเมืองก่อนนะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือเป็นเหมือน city center ของเมืองนี้นะคะ เป็นแหล่งรวมร้านอาหารแล้วก็ร้านช้อปปิ้งต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะคะ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ก็คือหิมะละลายแล้วนะคะ คือดีมากๆเลย เดินได้สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกลัวลื่น แต่ว่าตอนนี้พี่ก็เดินเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่มีจุดหมาย เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่ามาเดินเที่ยวในเมืองนี้นะคะ ปกติมาก็คือไปถึงแค่สถานีรถบัสนะคะ ไม่เคยเดินเข้าเมืองนะคะ วิวนี้ก็คือมองเห็นภูเขา นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ไวโอลินที่เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นมีชื่อเสียงในการผลิตไวโอลินนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะ เมืองนี้เขาก็มีพิพิธภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับไวโอลินด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่คงไม่ได้แวะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ เราเน้นเดินเที่ยวรอบเมืองนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นสถานีรถบัสนะคะ แล้วก็มีสถานีรถไฟด้วยที่จะไป อินสบรุกนะคะ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ พี่ก็นั่งรถมาจากกามิสนะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้ แล้วก็เดินเที่ยวเมือง Mittenwald นะคะ วิวข้างหลังก็คือ ภูเขานะคะ บนภูเขาก็ยังพอมีหิมะอยู่นะ แต่ว่าพื้นล่างก็คือละลายหมดแล้ว
Nächster Halt: Mittenwald Geigenbauschule.
ตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังนั่งรถเมล์นะคะ เพื่อที่จะกลับไปที่เมืองกามิชพาเทนเคียเชนนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย